หนังยำเลย อ่านไม่ออกกันนะ 30,000 กีบ เป็นหนังอ่ะ หนังยำนะไก่ปิ้ง มาจะกีบแล้วเนี่ย ทำน่ากินมากเลย ส้มบักเกี้ยง
งงเลย
แล้วเขาบีบอย่างนี้นะ
ปลาเกียงเลย น้ำส้ม
โอ้ไม่ได้ผสมอย่างเดียวเนาะ คั่นแบบเอาแต่น้ำเลยสิ
คันสดเลย
คันสดคันสด
น้ำทั้งนั้นเลย
เป็นไง หวานไหม หวานไหม
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
แซ่บอะ
อร่อย
หอม
หอมมากเลย นี่แหละที่พ่อได้กินนี่แหละที่กินก็สี
สวัสดีผู้ติดตามนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ อ้าวเหมือ ตลาดกลางคืนนะครับหลวงพระบางนะ สวยนะ ครับ ไม้เท่าไหร่นะ ไม้เท่าไหร่นะ 10,000 เดี๋ยวไปพาเพื่อนไป เดินชมบรรยากาศของตลาดกลางคืน นะ ตลาดกลางคืนหลวงพระบาง ตลาดกลางคืน โอ้ตลาดคนเยอะนะครับวันนี้ น่าเดี๋ยวเราพาไปเดินชมบรรยากาศกันแล้วกันว่าตลาดกลางคืนของ หลวงพระบางนะครับ ที่สปป.ลาวนี่ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อ๋อติดที่แฮนด์ไว้นะ แฮนด์มอเตอร์ไซค์ คนมาเที่ยวเท่าไหร่นะ โอ้นี่จะเป็นซอย เข้าไปนะ
ทำไมมานั่งคนเดียวกินข้าวอยู่หัน
อันนี้เป็นร้านอะไรเป็นเสื้อผ้าไหม
นั่งคนเดียวกินข้าวอยู่หัน
โอ้ขนมปังนะครับ ร้านขายขนมปังครับ หลาดแรงหลาดแรงสวนหลาดแรง นี่เป็นอะไรหมูกระทะนะ หมูกระทะสมมตินะ จะมีพวก ร้าน จักรยานนะ ขายขนมครกนะหรือขนมอะไร
หวานหวาน
อันนี้จะเป็น รองเท้านะใช่ไหมนะ เป็นผ้าสิ้นนะ ฝั่งนี้น่าจะเป็น ร้านเสื้อผ้าเนี่ยน่าจะพาไปตอนกลางวันเย็นๆที่ข้างบน เสื้อผ้า
เท่เจ๋
เป็นผ้าดิบวะ
เออแต่ผ้าดิบแบบนี้
ใช่ไหม ผ้าดิบนี่นะ คนเยอะมากนะครับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับก็จะชาวต่างชาตินะ อันนี้เป็นโซนที่แบบขายเสื้อผ้านะครับโอ้ยาวไปดูเลยนะยาวไปไกลเลยนะ เนี่ย น่ารัก น่ารักเลย ส่วนนี้เป็นแบบนี้จะเสื้อผ้านะครับเพื่อนๆก็ ขายยาวมากนี่อะไรเนี่ย
เราเข้าช่องเดียว
ข้าวเหนียวปลาทอดนะ
ของทอด
แต่รถเข็น น่ารักอย่างนี้ ตัวเล็ก อย่างบ่เอ่ยเนาะ นี่ร้านขายเฝอ นี่สิ จับ ทำหลุดเลย เสื้อผ้าครับ โอเคเลยนะ อ๋อนี่เป็นแบบ น่าขายเป็นเซตเลยนะพวกแก้วพวกอะไร อืม เพื่อนเดิน ไปในซอยนะครับร้านมีร้านอาหารเยอะนะเมื่อกี้เรามองเห็นอยู่แต่เดินเข้าไปดูกัน ขนมปังนะ คุณซื้อเต็มเลยอะ
I'm enjoying this. Oh,
นะครับเดี๋ยวพาเดินเข้าไปนี้ เป็นขายของเยอะมากเลยน่าจะเป็นร้านอาหารนะอันนี้ขายอะไรนะ
เขาเรียกอะไรนะ
มะแขว่นหรืออะไรนะ โอ้โหผลไม้ สับปะรดนะครับ สับปะรดนะ สตรอเบอรี่กันเลยเนี่ยร้าน น้ำปั่นนะ ขนมครกนะครับ
อุ้ยก็คือไม่กิน
โอ้โหเห็นคนเยอะมากนะครับนี่เพื่อน เป็นร้านน้ำปั่นนะครับ
És még vehetek 7000-ére.
10,000 กีบนะ อันนี้ถั่วเน่าเหรอ ถั่วเน่า หนังควายมั้ง หนัง หนังยำเลย อ่านไม่ออกกันนะ 30,000 กีบ เป็นหนังอ่ะ
หนังควาย
หนังยำนะ โอ้นี่เป็นแบบร้าน โอ้แบบปิ้งอะไรพวกนี้นะเพื่อนนะครับ หอมเลย นี่เป็นแบบอาหารทอดนะ หมูกรอบ <laughs> หมูกรอบก็มี โอ้นี่นะเป็ดนะ เป็ดไก่ น่ากินนะแม่น่ากินนะ โหมันทำนั่งกันนะ <laughs> ไม่มองดูหางอย่างเลย ร้านส้มตำนะโอ้เนี่ย หัวฟางแท้ๆ แต่ร้านอาหารเยอะนะครับร้านนี้ อืม โอ้มีปิ้งจีนนะหมาล่า โอ้เต็มเลย เขาก็มีร้านนั่งเลยนะ ใช่ใช่แบบร้าน โอ้กับข้าวอาหารแบบ โอ้กบแม่ กบเยอะ
ใช่ต้มยำกบ
โอ้โหตัวอะไร วันนี้อะไรวะเนี่ย น่ากินยัง <laughs> นี่ขนาดน่าลองนะ
เกลียแน่
คนเยอะมากเลยนะ เป็นร้านใส่ร้านอาหาร โอ้มีแกงหน่อไม้นะครับ ร้านปิ้ง โอ้หัวใจนะ เป็น
ไม่ยาว
โอ้ยาวมากใหญ่มาก ไก่ ปลาด้วย คนเขาก็นั่งกินกันเต็มเลยนะตรงนี้นะ แหนมลาวอะไรเนี่ย โอ้แบบของกินเยอะมากนะเพื่อนเนี่ย เนาะเดินชมเดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศเรื่อยๆแล้วกันนะ โอ้ อย่างเนาะเนี่ย
ข้าวซอย
ข้าวซอยเนาะ
ข้าวซอย
จำให้ได้แล้วกันใครออกอะไรไป
เขาเขียนว่าข้าว
อืม
ภาษาอังกฤษนะ
นี่ผมก็นั่งกินกันตรงนี้นะ โอ้มีพิซซ่านะพิซซ่า พิซซ่า เนี่ยมัน ปิ้งนะปลาปิ้งไก่ปิ้ง หมายจะเก็บแล้วเนี่ย อะไร <laughs> ไก่
50,000 กีบ
โอ้มีร้านส้มตำร้านอะไร ตำน่ากินมากเลย
มีมะเขือ
มีอาหารเลย
เห็ด
อืมหอมเลย น้ำลายไหลเลยวะ <laughs> เดี๋ยวเดินขอเดินดูก่อนนะ น้ำส้มส้ม บักเกี้ยงบักเกี้ยงป่ะ <laughs> เออ เดี๋ยวลองดูไหมเดี๋ยวเดินดูก่อนนะ ข้าวป่ามีกาปิ้งไก่ปิ้งนะ อ๋อเสร็จแล้วเหรอ อ๋อ ใช่ไหม
อะไรเนี่ย
เป็นบุฟเฟ่ต์เหรอ
40,000 เออ 40,000 กีบ
อืม
20,000
เขาเรียก
เขาเอิ้นหยังเอิ้นหยังนี่ ใช่เขาเอิ้นหยัง
มันเป็นมะเกียง
น้ำเกี้ยง
แบบอันคนไทยว่าส้มเกียง
ส้มเกี้ยงเนาะอ๋อ
แต่ว่าอยู่นี่เป็นมะเกียงทางมาจากทางเหนือไม่หมดแล้วบ่ง่วยกับ
อืม
มันแซ่บ เอาแกะเขาเอาหน่อย
หนึ่งจอก
มันจะหอมแบบมะนาวแบบ
20,000 กีบ ใช่ไหมใบ20,000อย่างนี้นะ <laughs> เห็นหรือเปล่าใบละ20,000กับ น้ำส้มมะเกี้ยง อันนี้1,000 2,000 กีบเอง ใบละ20,000ก็มีนะ อืม
มีแต่2,000เลย
เฮ้ยเห็นอยู่20,000อ่ะ <coughs>
No drinks.
ส้มมะเกี้ยง
งงเลย
โน้เขาบีบอย่างนี้นะ
ปานเกียงเลย บีบมันน้ำส้ม
อืม
ส้มเกลี้ยง
ส้มมะเกี้ยง
ส้มเกลี้ยง
ส้มเกี้ยง
โอ้บางห้องมะเกียง
มะเกี้ยง มะเกี้ยง
มะเกียงสำเนียงส้มเกลี้ยง
มันจะแบบ
อืม
จะเริ่มจากสิงหาหา เดี๋ยวนี้ ทุกปี
อ๋อมีแต่เสียสิงหา
ปีละครั้ง
ปีละครั้ง
แล้วอันตอนมันจะตอนสิงหาจะมันจะส้มแบบมะนาว
อืม
สีไม่สวยแต่อร่อย
นึกว่ามะ
มะกรูดต่างหาก
ต่างหากเนาะ
ลูกใหญ่ มีเฉพาะทางเหนือ
ทางเหนือของเรา ของเรานะ อ๋อ
เราจะปอกเปลือกเพราะว่ามันเปลือกมันหนา ถ้าเราคั้นแล้วมันจะแบบมันจะ
ส้มมะเกี้ยง20,000เนาะ
เดี๋ยว
ต่อ20,000
20,000
20,000
นี่ว่า20,000
อ๋อ20,000 20,000 โอ้ไม่ได้ผสมอย่างเดียวเนาะ คั่นแบบเอาแต่น้ำเลยสิ
แม่น
อ๋อ
คั้นสดเลย
คั้นสดคั้นสด
น้ำทั้งนั้นเลย
อืมน่ากินเลย
ใจ
เป็นไง
หวาน
หวานไหม
หืม
หวานแบบไหน
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
แซ่บอะ
อร่อยค่ะ
หอม
หอมมากเลย หอมหวานก็เหมือนน้ำส้ม
ไป แซ่บเลยนะ
แบบ
ไหนไปชิมดิ
อร่อย เล่นปูก่อน หวานไหม
อืม
สดชื่นมาก
อืม แซ่บเลย
ไม่ต้องผสมอะไรเลย
นะ น้ำส้มมะเกี้ยง อ๋อ มะเกี้ยงมะเกี้ยงอะไรแหละ
เกี้ยง
โอ้ปลา อืม ปลาคือเป็นแต่แซ่บเนาะ อ่ะไปเดินเพื่อน มาเพื่อนของขายเยอะมากนะครับซอยนี้ มันมีร้านนี่มีร้านอาหารทั้งของ อาหารลาวพื้นบ้านก็มีนะครับข้าวแกงมีอะไร นะครับของขายเยอะมากแล้วก็ มีให้เลือกเยอะ นี่ผลไม้ก็มีนะครับเพื่อนๆ เอา พาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ตลาดกลางคืนของหลวงพระบางนะครับที่สปป.ลาวนะครับประมาณนี้ครับ นะครับถ้าใคร มีโอกาสก็พากันมาเที่ยวนะที่นี่นะครับ ตลาดกลางคืนนะครับหรือตลาดแลงของ หลวงพระบางนะครับ นะเพื่อนก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอตัวลาก่อนนะกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้กับ หวีกินกระเที่ยวนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ของขายเยอะมากเลย